พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ เจ็ดสิบห้า เรื่องสุภัททปริพาชก สมัยนั้นสุภัททปริพาชก อาศัยอยู่ในกรุงกุสินารา ได้ทราบข่าวว่า พระสมณโคดม จากปรินิพพาน ในปัจฉิมยามแห่งราตรีวันนี้ มีความดำริว่า พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมอุบัติขึ้นในโลกในกาลบางคราว ธรรม อันเป็นสิ่งที่สงสัยซึ่งบังเกิดขึ้นแก่เรายังมีอยู่ เราเลื่อมใสในพระสมณโคดมว่าสามารถแสดงธรรมแก่เราให้สิ้นสงสัยได้ สุภัททปริพาชก จึงเข้าไปหาพระอานนท์ที่สาลวัน ขอเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอานนท์กล่าวว่า อย่าเลยสุภัททะ อย่าเบียดเบียนพระตถาคตเลย พระองค์ทรงประชวรอยู่ แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม สุภัททปริพาชกก็ยังกล่าวอยู่เช่นนั้น พระบรมศาสดา ทรงสดับคำเจรจาของพระอานนท์กับสุภัททปริพาชกแล้วตรัสว่า อานนท์ อย่าห้ามสุภัททะเลย จงให้สุภัททะเข้าเฝ้าตถาคตเถิด สุภัททะ จักถามปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งกับเรา มุ่งเพื่อความรู้ไม่ใช่มุ่งเพื่อความเบียดเบียน อันหนึ่ง เราจักพยากรณ์ข้อความแก่สุภัททะนั้น เราจะรู้ข้อความนั้นได้โดยพลัน อานนท์จึงได้กล่าวกับสุภัททะปริพาชกว่าไปเถิดสุภัททะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานโอกาสแก่ท่านแล้ว สุภัททะจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบรรดาคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเป็นเจ้าลัทธิที่ชนเป็นอันมากยกย่อง ท่านเหล่านั้นทั้งหมดตรัสรู้แล้วหรือยังไม่ได้ตรัสรู้ หรือตรัสรู้แต่เพียงบางท่านนี้คือข้อสงสัยของข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สุภัททะ เราจะแสดงธรรมแก่เธอ เธอจงฟังธรรมนั้น จงใส่ใจให้ดี สุภัททะ อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการหาไม่ได้ในธรรมวินัยใด สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น สุภัททะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการหาได้ในธรรมวินัยใด สมณะที่หนึ่งที่สอง ที่สามที่สี่ก็หาได้ในธรรมวินัยนั้น คำว่า สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสต่อไปอีกว่าสุภัททะ อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดหาได้ในธรรมวินัยนี้ สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็มีอยู่ในธรรมวินัยนี้ ส่วนลัทธิอื่น ที่ไม่ได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด ย่อมว่างจากสมณะผู้รู้ ตราบใด ที่ภิกษุดำรงอยู่ในมรรคมีองค์แปดประการคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตราบนั้นโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย สุภัททะ เรามีวัยยี่สิบเก้าปี บวชแล้วแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล ตั้งแต่เราบวชแล้วนับได้ห้าสิบเอ็ดปี ธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากสังสารวัฏ ไม่มีในที่อื่นนอกจากในธรรมวินัยนี้เท่านั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว สุภัททปริภาชกได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดให้ผู้มีจักษุเห็นรูปฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายก็ฉันนั้น ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสุภัททะ ผู้ใดผู้หนึ่งที่เคยเป็นอัญญเดรัจฉีหากหวังบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ผู้นั้นต้องอยู่ปริวาสสี่เดือน ต่อล่วงสี่เดือนและภิกษุทั้งหลายมีจิตยินดีแล้วจึงให้บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุ สุภัททปริภาชกกราบทูลว่า ข้าพระองค์จักอยู่ปริวาสสี่ปีต่อล่วงสี่ปีแล้วภิกษุทั้งหลาย มีจิตยินดีแล้วขอจงให้บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุเถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา รับสั่งกับพระอานนท์ว่า อานนท์ ถ้าเช่นนั้น เธอจงให้สุภัททปริพาชกบวชเถิด สุภัททปริพาชก กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า อาวุโส เป็นลาภของท่านแล้ว ในการที่พระบรมศาสดา ทรงยกกระผมให้เป็นอันเตวาสิกของท่าน ในที่เฉพาะพระพักตร์ อรรถกถามหาปรินิพพานสูตรหน้า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด กล่าวว่า เมื่อพระบรมศาสดาตรัสอนุญาตให้สุภัททะบวช พระอานนท์ได้นำสุภัททปริพาชก ไปในที่อันสมควรแห่งหนึ่ง เอาน้ำจากคนโท รดศีรษะปลงผมและหนวดให้ครองผ้ากาสาวะให้รับไตรสรณคม แล้วนำเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาทรงประทานอุปสมบทแล้วตรัสบอกกรรมฐาน สุภัททะ รับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้ว หลีกไปอยู่แต่ผู้เดียวอธิษฐานจงกรมณที่ส่วนหนึ่งของสาลวโนทยาน ภาคเพียรเจริญวิปัสสนาได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกในคืนนั้นเอง สุภัททะเป็นสาวกรูปสุดท้าย ที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ได้รับการบรรพชาอุปสมบท และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพาน จึงได้ชื่อว่าอรหันตปัจฉิมสิกขิสาวก คำว่าอรหันตปัจฉิมสิกขิสาวกหมายความถึงภิกษุที่อุปสมบท และได้บรรลุอรหัตผลเป็นองค์สุดท้ายในขณะที่พระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ อรรถกถามหาปรินิพพานสูตรหน้า สี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่ร้อยสามสิบห้า กล่าวว่า ในสมัยพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า สุภัททะเกิดเป็นน้องชายของพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นเจ้าของแปลงนาข้าวสาลีร่วมกัน พี่ชาย ได้ถวายโภชนะที่ทำจากข้าวสาลีตั้งแต่เริ่มออกรวงจนกระทั่งเก็บเกี่ยวรวมเก้าครั้งส่วนน้องชายหลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วจึงถวาย ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ พระอัญญาโกณฑัญญะจึงได้เป็นปฐมสาวกส่วนพระสุภัททะ ได้เป็นปัจฉิมสิกขิสาวก